สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
สงสารจับใจ นักข่าวดังบอกน้องนางเอก เพิ่งรู้โดนนอกใจ ตอนเป็นข่าว อึ้ง และสงสารจับใจ หลังบอยเอนเทอร์เทนนักข่าวบันเทิงคนดังโพสต์ข้อความบอกว่า สงสารจับใจ เมื่อนางเอกรู้เรื่องพร้อมคนไทยจากข่าว ยังช็อกเหตุผล ห่างกันเลยไปแซบกับสาวทรงโตที่เขาบอกโสด สุดท้ายโดนแฉพร้อมหลักฐาน งานนี้มีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์สงสาร และส่งกำลังใจให้น้องนางเอกจำนวนมาก อย่างน้อยก็ถือว่าหลุดพ้นจากความเลวร้าย ฟ้าหลังฝนสวยงามเสมอ ระดับน้องนางเอก หาแฟนที่ดี แมนและเป็นสุภาพบุรุษได้ดีกว่าคนเก่าเยอะแน่นอน
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ